ส้มที่มีมูลค่ามากกว่า สองแสนล้านบาท ที่ถูกกล่าวหาว่านายศักดิ์สยามชิดชอบ บริหารราชการแผ่นดินโดยเห็นแก่ผลประโยชน์ของตนเองและพวกพ้อง โดยไม่คำนึงถึงผลเสียหายที่เกิดกับประเทศชาติและประชาชนเอื้อประโยชน์ให้กับกลุ่มทุนผูกขาด โดยมีพฤติการแบ่งงานกันทำซ่อนเร้นปิดบังใช้กลไกของกฎหมายและเอื้อประโยชน์พวกพ้องให้กระทำความผิด โดยไม่สนใจในข้อกฎหมายและผลประโยชน์ของประชาชนและประเทศชาติ ในปี สองพันห้าร้อยสี่สิบแปด ตามแผนพัฒนาเศรษฐกิจและสังคมแห่งชาติฉบับที่ สิบสอง ให้ดำเนินโครงการรถไฟฟ้าในกรุงเทพมหานครและมีการจ้างกลุ่มบริษัทที่ปรึกษา บี เอ็ม ที โอ ในปี สองพันห้าร้อยสี่สิบเก้า ให้ดำเนินการศึกษา ในเดือนมกราคม สองพันห้าร้อยห้าสิบสี่ คณะรัฐมนตรีรัฐบาลนายอภิสิทธิ์เวชชาชีวะได้มีมติให้การรถไฟฟ้าขนส่งมวลชนแห่งประเทศไทยรัฐวิสาหกิจภายใต้การกำกับดูแลของรัฐมนตรีว่าการคมนาคมให้ดำเนินโครงการรถไฟฟ้าสายสีส้มในเส้นทางมินบุรีไปจนถึงตลิ่งชันระยะทางประมาณ สามสิบห้า กิโลเมตร โดยกลุ่มบริษัทที่ปรึกษา บี เอ็ม ที โอ ได้ดำเนินการศึกษาทบทวนรายละเอียดความเหมาะสมและออกแบบพร้อมทั้งเตรียมเอกสารประกวดราคาและดำเนินงานตามพรบว่าด้วยให้เอกชนเข้าร่วมงานอย่างครบถ้วนโดยไม่มีผู้ใดคัดค้าน ในปี สองพันห้าร้อยหกสิบสอง รัฐบาลยุคคสช.ได้อนุมัติให้โครงการดำเนินการได้จากนั้นในรัฐบาลเลือกตั้ง ในปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ที่ผ่านมากระทรวงคมนาคมก็ยังยืนยันให้ดำเนินการตามผลศึกษา โดยรถไฟฟ้าสายสีส้มมินบุรีตลิ่งชันนี้เป็นระบบรถไฟฟ้าขนาดใหญ่มีระยะทางกว่า สามสิบหก กิโลเมตรและแบ่งออกเป็นสองส่วนส่วนที่หนึ่งวิ่งจากฝั่งตะวันออกจากมินบุรีคลองสามวาไปจนถึงศูนย์วัฒนธรรมถนนรัชดาภิเษกส่วนใหญ่ก่อสร้างด้วยระบบลอยฟ้าและอยู่ระหว่างการก่อสร้างคาดว่าจะแล้วเสร็จในปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก นี้ สำหรับส่วนที่สองที่เป็นมหากาพย์เงินทอนเดิมพันสูงจนนำไปสู่การอภิปรายไม่ไว้วางใจในครั้งนี้เนื่องจากมีไอ้โมกชื่อย่อว่ายอสอและอเข้าไปเกี่ยวข้อง จนทำให้เกิดการล้มประมูลอย่างมีเงื่อนงำ ส่วนที่สองที่ตกเป็นข่าวในปัจจุบันนี้ยังไม่มีการก่อสร้าง โดยจะวิ่งใต้ดินจากศูนย์วัฒนธรรมลอดใต้แม่น้ำเจ้าพระยาไปจนถึงตลิ่งชัน ซึ่งโครงการที่สองนี้อยู่ในขั้นตอนการเปิดประมูลให้กับเอกชนร่วมดำเนินการตามพรบร่วมทุนซึ่งมีมูลค่ามากกว่า หนึ่งแสนสองหมื่น ล้านบาทเมื่อเดือนมิถุนายนปีที่แล้ว ในปีที่แล้วมีการแต่งตั้งคณะกรรมการคัดเลือกของรฟม.เพื่อให้พิจารณาในการเปิดประมูลตามพรบร่วมทุนพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสอง จำนวนทั้งหมด แปด คน โดยใน แปด คนนี้เกินครึ่งเป็นผู้มีส่วนเกี่ยวข้องกับอดีตผู้ใต้บังคับบัญชาของกระทรวงคมนาคม มีเพียงผู้แทนจากสำนักงานอัยการและผู้แทนจากสำนักงบประมาณเพียงสองเสียงจากแปดเสียงเท่านั้น โครงการนี้หากดำเนินการเป็นไปตามครรลองครองธรรมไม่มีอะไรแอบแฝง ก็จะสามารถเสร็จตามกำหนดเวลาอันเป็นประโยชน์ต่อประเทศชาติและประชาชนแต่เหตุการณ์ไม่เป็นเช่นนั้น เดือนมิถุนายนปีที่แล้ว คณะกรรมการคณะนี้ก็ได้กำหนดกฎเกณฑ์ในการกำหนดคุณสมบัติเพื่อขายซองให้เกิดการประมูลโดยมีเอกชนกว่าสิบรายเข้าซื้อซองประมูลและเตรียมยื่นซองเพื่อให้โครงการเดินได้เป็นไปตามกำหนดเวลาโดยร่าง ที โอ อาร์ ให้เอกชนต้องยื่นซองประมูลทั้งหมดสี่ซอง หนึ่ง คุณสมบัติหากผ่านจึงจะเปิดซองที่สองนั่นก็คือเทคนิคการก่อสร้างเมื่อเทคนิคการก่อสร้างผ่านก็จะเปิดซองที่สามนั่นคือผลประโยชน์ตอบแทนต่อรัฐนอกจากนี้รฟม.ก็ได้ดำเนินการในลักษณะเช่นนี้มาตลอดทั้งๆที่ประเทศไทยก็ไม่เคยมีการก่อสร้างใดๆมากไปกว่านี้แม้กระทั่งรถไฟฟ้าความเร็วสูงเชื่อมสามสนามบินที่ต้องใช้เทคโนโลยีสูงกว่าสายสีส้มนี้ก็ยังใช้กฎเกณฑ์เดิมแต่สุดท้ายคณะกรรมการตามมาตรา สามสิบหก ที่รฟม.แต่งตั้งขึ้นกลับเปลี่ยนข้อเสนอในการประมูลกลางคันหลังจากที่เอกชนรายหนึ่งยื่นจดหมายคัดค้านทั้งๆที่การขายซองประมูลเป็นไปด้วยความเรียบร้อยแล้วจนทำให้เกิดการฟ้องร้องต่อศาลปกครองขึ้น จากนั้นนำไปสู่คำสั่งศาล ที่มีให้รฟม.ไม่สามารถเปลี่ยนแปลงเงื่อนไขได้จนกว่าจะมีความสั่งอื่นเปลี่ยนแปลงถึงกระนั้นรฟม.ก็ได้ยื่นอุทธรณ์ต่อศาลและยังอยู่ระหว่างการรอคำพิพากษาของศาลอุทธรณ์ ในขณะเดียวกัน ช่วงเวลา หนึ่งถึงสอง เดือนที่ผ่านมา คณะกรรมการตามมาตรา สามสิบหก ของพรบร่วมทุนที่แต่งตั้งโดยรฟม.ก็ประชุมกันและลบประมูลโดยไม่รอคำพิพากษาของศาลปกครองที่มีการอุทธรณ์แต่อย่างใด และล้มประมูลไปเมื่อวันที่สามกุมภาพันธ์ที่ผ่านมานี่เอง และนี่จึงเป็นคำถามว่า นายกรัฐมนตรี รัฐมนตรีว่าการกระทรวงคมนาคม มีส่วนรู้เห็นเป็นใจมีการสมคบคิดกันเพื่อประโยชน์ส่วนตนหรือไม่ และจากนี้ไป ฝ่ายค้านจะอภิปรายไม่ไว้วางใจ และขอให้ท่านในฐานะประชาชน เป็นผู้ช่วยลงมติว่าจะไว้วางใจให้บุคคลเหล่านี้บริหารราชการแผ่นดินอันมาจากภาษีประชาชนต่อไปได้หรือไม่
ท่านประธานที่เคารพครับ ผมพยายามจะ ทำคลิปวิดีโอเนี่ยเพื่อที่จะอธิบายให้สังคมเข้าใจว่าที่มาที่ไปมันเป็นอย่างไรมันมีอะไร